สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผมร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้มารีวิวคูโบต้า 40 แรงสวยๆ อีกหนึ่งรายการนะครับ เป็นคลิปประจำวันที่ 18 กรกฎาคม 2566 ครับ คันนี้จดทะเบียนปี 61 นะครับ สวยๆ เลย คันนี้เป็นตัวเปล่านะครับผมใส่อุปกรณ์ด้านหน้าใหม่แล้วก็ผันหลังใหม่นะครับ ตัวรถสีสันเดิมๆ รถสวยๆ เลยคันนี้ รถเครื่องเกียร์ดีนะครับผมไม่เขกไม่ไอนะไม่ดันครับ เครื่องเดิมๆครับผม ช่วงล่างแห้งๆครับ เป็นรถไร่นะครับผม เป็นรถไร่ อุปกรณ์ ใส่ของใหม่ครับผมยี่ห้อนาซานะครับ ด้านหน้ายี่ห้อนาซาพันหลังเป็นพันห้าครับผม ยี่ห้อสยามสโตล่าครับ ขายสวยๆ ซิลล้อไม่เคยแกะ ทั้งสองฝั่งฝาไฮดรอลิกไม่เคยเปิดครับ หลังเบาะถลอกเล็กๆน้อยๆนะครับผม ไม่ผุไม่เป็นสนิม ยางหน้าหลังใช้กันยาวๆครับผมยางหน้าประมาณ 60%ได้นะครับ 60-70%ได้ยางหลังประมาณ 80%นะครับ เป็นตัวเปล่าเอกสารเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ สีสันเดิมๆสวยๆเลยคันนี้ครับผม ชั่วโมงแท้ๆเดิมๆครับผม 1,500 ชั่วโมง เครื่องเกียร์เจ๋วๆครับผมเครื่องท้ายเงียบๆครับ สวยๆพร้อมใช้ ราคาอยู่ 395,000 บาทนะครับ 395,000 บาท ราคานี้ส่งให้ฟรี 300 กิโลครับผม ราคานี้ส่งให้ฟรี 300 กิโลครับผม ท่านใดอยู่ใกล้อยู่ไกลก็โทรมาติดต่อสอบถามกันได้ ถ้าอยู่ไม่ไกลก็แวะเข้ามาชม สินค้าตัวจริงได้นะครับ เข้ามาคุยมาต่อรองกันได้นะครับ ราคานี้ ราคาก็พอลดได้เล็กๆน้อยๆนะครับ พอลดให้พ่อแม่พี่น้องได้อยู่นะครับผม ส่วนคันอื่นก็มีนะครับ ที่ร้านมีหลายรุ่นหลายรายการนะครับ ยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ล้างไม่ได้ขัด ก็มีสองคันนี้รถเพิ่งมาถึงนะครับอีเซกิกับยันมา49 แรงเทอร์โบนะครับคันนี้ติดเทอร์โบ ครับ เปิดราคาให้เลยแล้วกัน 295,000 บาทนะครับ หน้าหลัง อันนี้ 235,000 บาท สภาพนี้นะครับ เก็บงานก็จะเป็นเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ ส่วนคันนี้ 40 แรงปี 63 365,000 บาทนะครับ 365,000 บาท คันหลังนู้นก็จะ ราคาถูกลงมาหน่อย 345,000 บาทนะครับ 345,000 บาท 40 แรงมีประมาณ 6 คันนะครับ 50 แรงก็มี รุ่นใหญ่ก็มีนะครับ ค่ายยันมาคูโบต้า 72 แรง MU55 MU57 MU49 มีนะครับผม สนใจคันไหนก็ลองโทรมาติดต่อสอบถามหรือลองแวะเข้ามาดูได้นะครับ ร้านของเราอยู่อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ติดเส้น 2085 นะครับติดสี่เลนนะครับ สังเกตง่ายๆคือมีหลังคาสีส้มๆอยู่สองฝั่งนะครับ ครับผม ห่างตัวอำเภอมา 1 กิโลครับผม มีรถให้พ่อแม่พี่น้องได้เลือกหลายคันหลายรายการอยู่นะครับผม โทรมาติดต่อสอบถามกันได้ครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฮงๆรวยๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ จากใจ PC Tractor ครับผม ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ